พวกเขาได้รับการปลดปล่อยนี่เดี๋ยวเขาจะมาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีให้กับคุณอีกนะเนี่ย ถ้าดีใจขนาดนี้นะเดี๋ยว มาคอยช่วยเหลือกันแน่นอนนั่นเห็นไหมโอ้โห คุณคือสิ่งนั้นนะคะ หลายๆท่านนี้มาสายเวทเต็มๆเลยนะคะคุณมีครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองนะไม่ใช่แค่ ท่านเดียวนะคะตอนนี้นะแม่หมอมองเห็น มีครูบาอาจารย์ที่เป็นพระเจ้าพระสงฆ์เนาะแล้วก็มี สายทาง แม่พระธรณีนะคะมีเจ้าแม่กวนอิมนะ พระแม่อุมานะเป็นประมาณนี้เนาะ ที่อยู่ในสาย โพธิสัตว์นะคะ เพราะว่าในการที่คุณลงมาเพื่อช่วยเหลือนะดวงจิตดวงวิญญาณที่ยังตกค้างอยู่อะแม่หมอว่าต้องเป็นสายพระโพธิสัตว์อยู่แล้วนะคะเพราะว่ามีจิตเมตตาสูงนะคะลงมาเพื่อจะทำสิ่งนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ ใครเป็นสายปลดปล่อยนะดวงวิญญาณนะคะก็ คอมเมนต์บอกแม่หมอได้นะคะไว้ใต้คลิปเนาะ เราจะได้รู้จักกันนะคะแต่ในช่องของแม่หมอก็เห็นมีหลายท่านนะคะที่เป็นสาย ปลดปล่อยดวงวิญญาณนะคะคุณลงมาทำภารกิจนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาให้สำหรับนี้นะคะ สายปลดปล่อยดวงวิญญาณเนาะมีหลายๆ เยอะเลยนะคะ แต่ดวงวิญญาณที่ตกค้างนี่โอ้นะเพราะว่าคนอะ ตุยกันแบบทุกวันอะนะ เยอะมากๆเลยนะคะดวงวิญญาณที่แบบไปไหนไม่ได้อะ เนี่ยเห็นไหม เมื่อกี้อะแม่หมอพูดถึงแม่พระธรณีทั้งไพ่แม่พระธรณียังไม่ออกมาใช่ไหมคะ พอเปิดออกมาก็ออกมาแม่พระธรณี พระแม่อุมานะคะเมื่อกี้ที่พูดไปแล้วเนาะทั้งที่ไพ่ยังไม่ขึ้นมานะ แต่เนี่ยไพ่ออกมาสำทับแล้วว่าใช่ นะคะ สายนี้เลยนะคะสายอบอ้อมอารีนะคะสาย พระแม่นะคะสายพระผู้ให้นะคะ ผู้ที่ให้แบบไม่มีประมาณเนาะ อบอ้อมอารีมีเมตตามีความเป็นแม่สูงนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ ธรรมดาที่ไหน The Magician พลัง